นี่ไม่ได้มาอวยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าสวยมากเลยครับ
แม่น้ำได้
พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศแบบ ฟินๆ
อาจารย์น้ำแดงแดงจะดับ เป็นช่องโอ้ยยังไฟอยู่ตัวเอง
ครับ สวยอลังการและแบบ สวยงามมากครับท่านผู้ชม สวยมากครับ สวยกว่าที่ผม คิดไว้อีกแล้วครับผม เป็นบรรยากาศที่แบบสวยงามมากครับ เฟ่ที่สวย นี่ไม่ได้มาอวยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าสวยมากเลยครับ เป็นคาเฟ่ ที่ชื่อดัง แห่งหนึ่งของบุรีรัมย์ มาครับผม มาเลย นี่บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวยงามมากครับผม นี่ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผม พาท่านผู้ชมไปเดิน ข้างในกันก่อนนะครับ คือแบบ เป็นแขกมีแขกโอ้ขอโทษครับขอโทษครับมีแขกแล้วก็มีลูกค้าที่มาเยี่ยมชม แบบ มาก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวอ้วนพามาเที่ยวอัน NATEECAFE เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศร่มรื่นงามแท้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย อุ้ยเบิ่ง ไอน้ำเนาะ เย็นชุ่มชื่นเนาะพี่น้องเนาะ งามมีน้ำตกน้ำอาหารกับข้าวกระแซ่บเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อ คนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวเครื่องดื่มแซ่บจังซี่เลย สาวอ้วนพามาเบิ่งเนาะโอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง งามอีหลี บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ
ไปด้วยกันสามคนเลย
น้องคู่ก็มา น้องคู่ก็มา
เอายืนเอกอย่างนั้นแหละสามคนเลย
มาหลายอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
อยู่ตรงกลาง
เอ็กเหมือนเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยววาง เอาหนึ่งสองยิ้ม เอาอีกรูปหนึ่ง
4 ล้านวิวเกิดแน่ไปเยี่ยวมาไปเยี่ยวมา
หนึ่งสอง โอเคเอออย่างนี้แหละ
มา
ได้คำเดียวว่าสวยมากๆครับผม พาชมด้านในครับ นี่เลย คือแบบ มุมแบบฟินๆมากครับ ไป ตามเข้าไปข้างในครับ ตามเข้าไปข้างในนี่มาดูไฮไลท์ครับคือ ไฮไลท์ของที่นี่คือบ่อปลาคาร์ฟครับ
ไปดิข้ามไปแบบ
ไฮไลท์ของที่นี่ ไม่ใช่ให้ถอดรองเท้าเหรอ ใช่ไหม ถอดรองเท้าป่ะ ฮะ
ไหนเขาถอดไว้ตรงไหน
ก็เขาเห็นเขาถอด
ไม่ไม่มีไม่มี
เนี่ย ว้าว นี่ครับ ผมปลาคาร์ฟสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับ และนี่คือไฮไลท์ที่ มุมที่สวย ไหนๆครับ
ทำไม ของใครมัน
ปลา สวยงามมากเลย ว้าว สวยมากครับ นี่ลูกชาย โบกมือทักทายท่านผู้ชมก่อน เอ้ ฝูงปลากำลังมาแล้วลูก นั่งลง โอ้โห
ทำไมมันหลายชนิดนี่
<laughs>
น้ำกระเด็น
เขาใส่ข้าวคั่ว
ขึ้นมาอะไร
ก็เขาก็ต้องใส่เป็นยำแบบลาบน้ำตก
กูไม่ทอดนะคุณจะชอบไปทอดใหญ่นะ
มีน้ำพริกน้ำปลาเขามีให้ด้วย
เก็บกางเกงหน่อยดูดิกระโปรงอะไรพังเงิบ
มันเปิดขึ้นวางว่ะแก้วอ่ะ